พบกับเทคนิคง่ายๆสไตล์ปองสายห้านะครับต้นนี้เป็นต้น ตะโกหนูใบกลมที่ผม ตอนเอาไว้เมื่อ วันที่หกเดือนพฤษภาคม ก็ผ่านไปประมาณสามเดือนเศษนะครับ วันนี้ผมลองแกะดูแล้วนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าออกรากมาแล้วนะครับนี่รากดำๆนะครับนี่ใช่รากของเขาเลยนะฮะ รากออกมาเยอะนะครับเยอะพอสมควร นะฮะ ประมาณสามเดือนเศษ ผมจะขยาย กระถางนะครับโดยใช้กระถางใบที่ใหญ่ขึ้น นะฮะแล้วก็ พอรากเขาออกมาเยอะแล้วผมจะทำการตัดนะครับ ในช่วง ที่ผ่านมานะครับผมก็จะรดน้ำให้ชุ่ม ชุ่มในที่นี้หมายถึงว่า ให้พอชื้นๆนะครับแล้วก็ทางก้นกระถางเนี่ยผมระบายน้ำได้ดีนะฮะ ขั้นตอนการตอนเนี่ยก็ตอนเหมือนต้นไม้ทั่วๆไปนะครับก็คือกว้านตอนไว้แล้วก็ทายาเร่งรากบริเวณเหนือ เหนือแผลกิ่งตอนนะครับก็ปรากฏว่าสามเดือนเศษ ให้ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ อีกสักประมาณ ครึ่งเดือนนะครับ ผมจะขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้น แล้ว ช่วงที่ผมขยายกระถางผมจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ขั้นตอนการตอนต้นไม้นะครับ ในการเลี้ยงบอนไซนี่ ตอนเพื่อขยายพันธุ์ต้น หรือเราจะตัดกิ่งนะครับผมตั้งต้องการจะตัดกิ่งแต่ว่า ตะโกหนู เป็นพันไม้ที่ หายากนะครับเราสามารถตอนได้ก่อนที่เราจะตัดทิ้งเราก็ทำการตอนก่อนนะครับเราก็จะได้ พอเราตัดต้นข้างบนนะครับเราก็จะได้กิ่งข้างล่างอันนี้เป็น โครงสร้างที่เราคำนวณเอาไว้แล้วนะครับว่าเราจะสร้างทรงอะไรนะครับพอเราตัดไป ไม่นานนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะแตกกิ่งมาให้เรา กิ่งนี้เราก็จะสร้างเป็น กิ่งของโครงสร้างบอนไซต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งต้นนี้โคนสวยมากนะครับ อันนี้ผมกบอยู่นะฮะ กบโคนไว้ กบโคนถ้าเทียบกับฝ่ามือนี่ใหญ่มากนะครับต้นนี้เป็นต้นตะโกหนูแท้ด้วยนะฮะแล้วก็ลงดินเอาไว้นานแล้ว ด้านบนผมก็ทำการตอนอีกเช่นกันนะครับ แล้วพอช่วงที่เราตัดเราจะได้โครงสร้างของต้นนี้ทำเป็นบอนไซที่ นำมาสร้างได้จบต้นนี้น่าจะสักประมาณ แปดสิบเซนนะครับ ก็เป็นต้น ตะโกหนูก่อนที่เราจะตัดของ บอนไซทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นโพไซไกหรือโมก หรือต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถตอนก่อนเราถึงจะตัดเขียงอันนี้เป็นเทคนิค ดีๆที่นำมาแนะนำกันในวันนี้ครับที่เราตัดเขียงพอเราตัดเขียงไปแล้วเราจะได้อย่างแรกคือเราได้โครงสร้างของต้นไม้มาเล่นหนึ่งต้นอย่างที่สองเราสามารถนำต้นที่ตอนมาขยายพันธุ์เพื่อเป็นโครงสร้างต่อไปในอนาคตได้อีกหนึ่งต้น นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาแนะนำในวันนี้ครับทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทท่านจะได้สมัครสมาชิก Freshie Member สิ่งที่ท่านจะได้รับคือป้ายชื่อผู้สนับสนุนช่อง Bonsai Station